ครับจัดเลยแต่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 
ถ้าขี่ไม่ได้เหรอ
ทำไง
มอง
เนี่ย
ยินดีด้วยครับกับรถคันใหม่ครับ
ไม่ไม่
ราบสวัสดีครับ ในวาระดิถีวันดีวันนี้ ที่จะ เซอร์ไพรส์รถแม่ยายอยู่ด้านหลังนี้ คันใหม่ใช้ไร กว่าเดิม เดี๋ยว ตอนนี้ก็เป็นเวลา ได้เลิกแล้วครับเดี๋ยวเราเชิญแม่ยายมานะครับมาทำเป็นพิธีนะครับสักขีพยานในการรับรถใหม่ในวันนี้ครับมาครับขอเชิญคุณตุ่มครับสวัสดีครับ ในงาน รับรถนี้ คุณแม่รู้สึกดีไหมครับ
อ่ะก็ต้องดีก็ได้ของใหม่อ่ะ
ได้ของใหม่
ได้ของใหม่ก็ต้องดีดิดีใจมากเลยล่ะ
นี่ครับก็วันนี้เราก็มาเซอร์ไพรส์รถแม่ยายนะครับ ก็ขอให้แม่ขับขี่ปลอดภัยนะครับอ่าวันนี้ก็ได้เวลาแล้วฮะตัด ตัดโบริบบิ้นนะครับเชิญนะครับตัดเลยแต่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  ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยเย้นะมาแล้วก็ ก็
เข้าปากกู
ก็
เข้าปากกู
ยินดีด้วยครับกับรถคันใหม่ครับอ่ะต่อไปเป็นพิธี การเปิดไม่เป็นไรเข้าไปงั้นแหละอ่ะต่อไปพิธีการเปิด ผ้าคลุมออกครับมาเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับพนักงาน อ่ะเดี๋ยว ยืนยืนดีๆครับ
พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมไหมครับ พร้อมดูไหม
พร้อมพร้อม
สามสองหนึ่ง
เกว่าจะขี่ได้ไหมเนี่ย
อ่ะรถข้าข้าก็ต้องขี่ข้าได้ดิ
เออแล้วข้าต้องขี่
ไม่มันทำมันทำได้ไหม แกคิดว่ามันจะทำได้แกนี่
เปิดออกมาจะเป็นสีอะไร
หรือว่า
คุณกลัวไหมอ่ะสอบถามก่อน
ไม่กลัวอะไรจะเกิดมันต้องเกิด
อ่ะ
แล้วถ้ามันขี่ไม่ได้อะแล้วถ้าขี่ไม่ได้อะใครทำไง
ไม่กลัว ฮะ ถ้าขี่ไม่ได้เหรอ
มอง
เนี่ยก็ต้องอย่างอย่างเงี้ยเนี่ย
เอา
อ่ะพร้อมที่จะดูหรือยัง
เอา
อ่ะ
โอ้โห
พร้อมพร้อมที่จะดูไหมคะพร้อมกด
ทำไมอ่ะ
มา
หนึ่งพร้อมกดหนึ่งมา
รับชมอยู่ในวันอะไรคอมเมนต์มามา สามสองหนึ่ง
ว้าว
แต่แต่
แดนแดน
แต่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 
แดนแดนแดน
แต่
แด
ไม่
น
ไม่ข้าไม่
อะไรไม่
ไม่
ผมทำขนาดนี้เลยก็ไม่ได้ไง
ไม่อะไร ไม่ไม่ไม่กูไม่
ไม่เลย
กูไม่ปฏิเสธมึงกูไม่ปฏิเสธมึงไง
อ่ารับกุญแจครับ
นี
นี่อ่าถ่ายถ่ายรูปก่อนครับอ่ะ
่
มาครับก็เดี๋ยวเราสอบถามความอันนี้ไม่ย้ายก่อนแม่แม่รู้สึกยังไงได้อะไรรถคันนี้ไป
ก็ดีได้รถใหม่
ไม่ได้รถมาแล้วจะขี่ไหม
ข้าจะขี่ได้ไหมเนี่ยเทล
ทำไมอ่ะ
ข้าจะไปสวนได้ยังไงอะ
ทำไม
ถ้ามันใหม่ขนาดเนี้ย
<laughs> ไม่เกินเสียดาย
เสียดาย
แล้วข้าจะเอาของข้าไปยังไงเนี่ยมันใหม่แล้วข้าจะ
อ่ะ
กระเทยมาท้ายอยู่ไม่ใช่
ไปรับตรงไหน
เดี๋ยวครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเอาที่มัดมาแม่ได้ขี่ได้ไง
เหรอ
จะได้ไปออกสวนได้เฮ้มาแล้วอ่ะแม่ก็ไปเงี้ย
โอ้ เทลไม่ไม่ได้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 ไม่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 ได้
ปล่อยดิปล่อยปล่อยปล่อย ได้
ไม่ได้
ไม่ใช่
กลัวเป็นรอย
มันก็ต้องเหมือนเดิม
มันไม่ได้แล้วมึงไม่ไปซื้อตะกายกูใหม่
มันไม่เป็นไรแล้ว
ไม่ได้มันเป็นรอยของกู
ถอย มันไม่เป็น
ไม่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 เลยวางวาง
มันไม่เป็นเดี๋ยวปล่อยก่อนไปแล้ว
มันไม่ได้ไงเทล
อ่ะเดิมแกยังถาถอนเลย
เออ ไม่ได้อะ
โอ้โหอ๋อ
มันไม่ได้
อ๋อไม่ใส่
มันก็ฉะเป็นรอย
แกจำได้ไหมตอนที่เขียวผมก็พ่นทั้งอันนี้แกจะมามันต้องเหมือนเดิม
มันเป็นรอย
กลัวเป็นรอย
อ่าไปลอยก็ไปลอยอ่ะ
เสียดาย
แต่ได้รถเอออ่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
เอา ต่อไปจะให้แม่ยายเป็นคนขี่ลองไปขับเลย
ฮะ
ขับขับรถเลย
ไปเลยอะ
ไปเลย
เอาลงเอาลงให้หน่อยดิ
เอา อ่า
ไม่ได้ กลัวเป็นรอย กลัวเป็นรอยกลัวเป็นรอย
เฮ้ เฮ้เฮ้อ่ะโว้เบรกจึ๊กจึ๊กเลย
ทีนี้
ขี่ดูขี่ดู
กลัวเป็นรอยไม่เท่วะ
ตามดู ไปขี่วนนู่นเข้ามา
ตัวไหน
เอาละไป
โอ๊
เออต่อดังต่อดังด้วย
ย
ไปเลยแว้นเลย ว้า
เท่วะ สวยอ่ะ เงอะเงอะเงอะอะ
เท่โคตรเท่
ทำไมเขาขี่
เขาก็อย่างนั้นอยู่แล้ว
งึกอะ
นะ
เปิ้ลเปิ้ล ไอ้ทิว
ท่อดัง
เปิ้ลมาด้วย
ท่อดังด้วยอ่ะ เป็นไง เป็นไงท่อดังด้วย
ไอเทล
อะไร
ไอเทล
อะไร
กูจะบอกอะไรมึง
บอกอะไร
กูให้อภัยมึงแล้ว กูให้อภัยมึงแล้ว
เอ๊ะคล่องเลย
เออ
ขี่คล่องเลย
เบาหวิวเลยอะ
ว้าเบาหวิวเลยเป็นไง แต่แกต้องเอาตะกร้ามาท้าย
ไม่ได้มึงต้องซื้อให้กูใหม่มันไม่ได้
ซื้ออะไรใหม่
ซื้ออะไรใหม่
ตะกร้า
พอพอแกพอเลย
มันไม่ได้ไอ้รถก็ใหม่ตะกร้ามันเก่ามันโดนไอ้นี้ฆ่าไม่ได้อะมันช้ำ
โอ้โหไม่เอาไม่เอาฝากไว้แล้วก็แชร์ด้วยครับ
มันเป็นรอย
ตะกร้าใหม่ก็เป็นรอย